กวีศิลป์คิดไม่ซื่อตอน นับถือให้ถูกคน ขอนับถือกลุ่มบุคกลุ่มบุคคล นักฟังเพลง เอาใหม่ ขอนับถือกลุ่มบุคคลนักฟังเพลง ไม่หวั่นเกรงแม้เงินน้อยหรือยากจน จะวัยรุ่นวัยครอบครัววัยกลางคน ยังฝ่าฝนไปโอนเงินค่าซีดี มีภาระที่มากมายใช่ขวากหนาม ยังคอยตามเสียเม็ดเงินแทบทุกที่ จะมือหนึ่งหรือมือสองขอให้มี มือสามสี่ก็ยังเอาเพื่อความสุข แม้พวกเขาจะหมดเงินไปแค่ไหน พวกเขาไม่เคยพูดอ้างว่าเป็นทุกข์ แม้ขอเงินพ่อและแม่อย่างสนุก ยังลุยรุกสนับสนุนไม่ขาดมือ มีภาระมีรถบ้านมีลูกน้อย ไม่เคยคอยอ้างภาระทำซื่อบื้อ ไม่อวดตนฟัง ยูทูบ เพื่อดันชื่อ ให้เลื่องลือบนเส้นทางผิดวิธี คนพวกนี้มองเป็นงานศิลปะ ใช่ภาระซื้อฟุ่มเฟือยซื้อถี่ถี่ ฟังของจริงใช่แฟชั่นมั่วปาหี่ ฟังเพลงฟรีโชว์ลิงก์นี้โชว์ภาพนั้น ไม่เคยอ้างรอมานาน เพลงวงนี้ แต่ไม่มีซื้อซีดีงงเหมือนกัน อวดฟังเพลงเป็นสาวกวงนี่นั่น แบบนี้มันเป็นศัตรูศิลปิน ยังไม่รวมสรรพคุณอวดความรู้ เป็นกูรูเรื่องดนตรีรู้หมดสิ้น แต่ได้มาแบบฉกฉวยจนเคยชิน พร้อมจะดิ้นถ้ามีใครแทงใจดำ คนพันนั้นชอบเหยียดคนแสดงแผ่น ในดินแดนคนโลกแคบช่างน่าขำ เขาโชว์แผ่นเพื่อเชิญชวนและสุขล้ำ ใช่ระยำไม่อุดหนุนแล้วอวดดี